เพราะมันทำได้ไม่ยาก
ครับ
ใช้หลักง่ายๆเนี่ยหลักการ มีกลไกที่ดีแล้วก็พูดจากัน
ครับ
อย่างสร้างสรรค์อย่างสันติวิธี
ก็ที่อาจารย์เล่าเล่าให้ฟังมาก็เรื่องของการสร้างชุมชนเข้มแข็ง
ครับ
ซึ่งไม่ใช่เข้มแข็งที่ไปไปต่อสู้กับใครแต่เข้มแข็งภายในองค์กรที่มีการบริหารจัดการที่ดี
ครับ
ท่านผู้ชมครับผมมี วี ที อาร์ อยู่อันหนึ่งซึ่งจะจากประสบการณ์ของท่าน อาจารย์ไพบูลย์นะครับในเรื่องของการสร้างชุมชนเข้มแข็งขอเชิญรับชมครับ
มีคนไทยนับล้านคนไม่มีบ้านของตัวเอง อาศัยอยู่ในชุมชนแออัด หรือต้องบุกรุกพื้นที่สาธารณะ ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่มั่นคง แต่เพราะเชื่อว่ามีทางออกที่ดีกว่านี้ได้ โครงการบ้านมั่นคงจึงเริ่มจากความเชื่อมั่นในพลังเชิงบวก รวมพลังคนเล็กคนน้อย ร่วมคิด ร่วมทำ จัดตั้งกองทุนเพื่อสร้างบ้านตามกำลังของตน นี่คือชุมชนบางบัว ซึ่งวันนี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว ทุกคนมีบ้านอยู่ มีสาธารณูปโภคพร้อม มีศูนย์เด็กเล็กช่วยดูแลลูกหลานเมื่อพ่อแม่ไปทำงาน คือคุณภาพชีวิตใหม่ที่คนในชุมชนมีส่วนร่วมสร้างด้วยตนเอง
ก็ดีใจนะคือว่าไม่เคยว่าจะคิดว่าจะมีบ้านเป็นแบบ หลังแบบนี้
ยาเสพติดนี่เนาะลดลงนะแล้วก็การไปมาหาสู่ก็สะดวกขึ้น
เด็กรุ่นนี้คงอนาคตจะดีเพราะสิ่งแวดล้อมมันดีขึ้นนะนะ
เป็นหนึ่งในพันชุมชนที่ปัญหาได้รับการแก้ไขโดยผ่านกลไกที่หนุนเสริมชุมชนให้ลุกขึ้นมาบริหารจัดการกันเอง โดยผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการวางฐานคิดและผลักดันเรื่องนี้ คืออาจารย์ไพบูลย์วัฒนศิริธรรม จากนักเศรษฐศาสตร์ นักการธนาคารมาสู่งานพัฒนาชุมชน จนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และรองนายกรัฐมนตรี อาจารย์ไพบูลย์มีบทบาทในการผลักดันพรบสภาองค์กรชุมชน กองทุนสวัสดิการเพื่อผู้พิการ ขับเคลื่อนจิตอาสา ธุรกิจเพื่อสังคม จนกลายเป็นโครงสร้างที่มีกฎหมายรับรอง
ที่จะช่วยให้สังคมไทยเป็นสังคมที่ อยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน
เป็นทั้งนักคิด เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนและวางระบบเครือข่ายทางสังคม เพื่อมุ่งไปสู่สังคมที่พึงปรารถนา คือสร้างสังคมไม่ทอดทิ้งกัน สังคมเข้มแข็ง สังคมคุณธรรม และสังคมประชาธิปไตย
ทุกเรื่องที่ท่านคิดเนี่ยคิดเรื่องดีเสมอ นะครับแล้วก็คิดเรื่องที่ใหญ่กว่าตัวเองเสมอท่านไม่ได้คิดถึงเรื่องของลาภยศสรรเสริญเรื่องต่างๆเนี่ยแล้วก็อะไรที่ท่านช่วยได้ท่านไม่เคยปฏิเสธนะครับ
ตั้งแต่วัยหนุ่มเป็นอย่างไรจนวัยอย่างนี้ก็ยังทำงานเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมเสมอต้นเสมอปลาย
คือหนึ่งในเจ็ดบุคคลต้นแบบคุณธรรม ที่ศูนย์คุณธรรมได้ถอดประสบการณ์ชีวิตเพื่อเป็นแบบอย่าง เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง ในฐานะผู้ที่สร้างคุณูปการต่อสังคมไทย มีชีวิตงามด้วยความดี
ผมเป็นทั้งมะเร็งทั้งหัวใจ ขณะนี้สภาพของผมก็คือโรคอาจจะกำเริบเมื่อไหร่ก็ได้ อาจจะถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ในที่สุดก็ เสียชีวิตไป เมื่อไหร่ก็ได้ ฉะนั้นก็ใช้ชีวิตวันต่อวัน วันนี้ยังมีแรง ยังทำอะไรได้ ก็ทำไป
อาจารย์ไพบูลย์วัฒนศิริธรรม คือนักคิด นักเศรษฐศาสตร์ นักบริหาร นักพัฒนาสังคม และอดีตรัฐมนตรี ผู้อุทิศตัวทำงานเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน วันนี้แม้อยู่ในวัยเกษียณ ทั้งร่างกายอ่อนแอลงจากการเข้ารับเคมีบำบัด แต่อาจารย์ยังคงทุ่มเททำงานอย่างต่อเนื่อง
เมื่อผมมาทำงานที่ผมรักและผมเลือกแล้วนะ การทำงานก็เป็นความสุข มะเร็งนี่แค่เป็นปรากฏการณ์ ของร่างกาย เป็นวัตถุอะไรบางอย่างซึ่งบังเอิญ สารทั้งหลายมาประกอบกัน ได้ความพอดีก็เลยกลายเป็นชีวิต เติบโตพร้อมกับความเสื่อม ซึ่งก็เป็นธรรมชาตินะไม่ใช่ของแปลกปลอม
คือการวางใจไว้ถูกที่ ทำให้แต่ละวันดำเนินไปอย่างปกติสุข กุญแจสำคัญคือการเข้าถึงธรรมะตั้งแต่วัยหนุ่ม และยิ่งเข้าใจลึกซึ้งเมื่อได้พิจารณาใคร่ครวญอย่างต่อเนื่อง
ทุกอย่าง อนิจจังทุกอย่างเป็นทุกข์ ทุกอย่างอนัตตา ถ้าเข้าถึงตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จะ หลุดจากความเป็นตัวตน อานิสงส์ก็คือเราก็จะไม่เห็นแก่ตัว จะไม่ทำอะไรเพื่อตัวเอง ไม่เน้นตัวเอง แต่ไปเน้นคนอื่น เน้นส่วนรวม
นี่คือชีวิตอีกหนึ่งวันที่เต็มไปด้วยความหมาย อาจารย์ไพบูลย์ออกจากบ้านแต่